ดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทาง ลาวสตาร์นะคะทุกท่านวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะทุกคน วันเสาร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ ทุกคน คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจหามาให้นะคะ เป็นการหาความน่าจะเป็นทุกคน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวัน ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ทุกท่าน บางวันก็เข้า บางวันก็หลุดเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดู ยี่สิบหก ก่อนนะ ทุกท่านค่ะว่า เข้าหรือหลุดนะคะ ยี่สิบหก นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ เก้า และ แปด มา สอง เก้า เก้า ห้า หก เด่นมา เก้า สอง เด้งทุกคน เก้า เก้า นะคะ เลขไหลจริงๆทุกคนเลขห้าวันที่ยี่สิบห้าความเป็นไปได้ที่จะไหลมี เก้า มี สอง มี หนึ่ง มี หก เก้า เก้า อยู่ด้านห้าสลับกันทุกคนสลับกันกับวันที่ยี่สิบห้านะคะทุกคน เอ่อ เก้า เก้า สอง หนึ่ง หก เนาะทุกคนเพิ่นไหลมา สอง เก้า เก้า นะคะ ห้า หก ไหลมาทั้ง เก้า และ หก เนาะทุกคนเนาะ ถ้าทุกคนชอบก็ถ้าทุกคนไม่ชอบตัวเด่น ทุกคนสังเกตเลขไหลนะคะ ทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันมาเลขหกนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะทุกคน ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ อย่างที่ใจว่าเนาะ บางวันก็เข้า บางวันก็เข้าป่านะคะ ได้ตัวเด่นมาที่ยี่สิบเจ็ดเนาะมาดูยี่สิบเจ็ดต่อทุกคน ทุกคนขาตัววันนี้ได้ตัวเดิมอีกแล้วนะคะ ทุกคน อืมได้เก้าและแปดทุกคนขา จักสิหมาหรือสิหลุดได้พี่น้องน่าจะหลุดหรือเปล่านะคะ เก้านะคะทุกคนเก้าสองสองเก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกหกเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ แปด แปดเก้าเก้าแปด แปดสองสองแปด แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปดนะคะทุกท่าน คู่ตัวเด่นนะคะเก้าแปดแปดเก้าเนาะทุกคน คู่ที่ชอบฮะนะนะคะทุกคนค่ะ คู่ที่ชอบใจมักเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามักตามค่ะพี่น้องบ่มักผ่านค่ะสถิติแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เจ็ดกับสองเบิ้ลประจำวันเจ็ด เจ็ดและสอง สองนะทุกคนเลขเจ็ดกับเลขสอง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆวันเสาร์ทุกรอบในวันเสาร์นะคะแต่นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะตามเลขเด่นประจำวันทุกคนสังเกตก่อนทุกคนตั้งแต่เช้ายันเย็นตัวเลขตัวไหนไหลนะคะระหว่างเจ็ดกับสองถ้าไม่ชอบตัวเด่นนะทุกคน มาดูกันทุกคนเก้ากับแปดเด่นแยกเจ็ดกับสองเด่นประจำวันเก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง สอง เก้าจับให้ทั้งสองคู่ แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด สอง สอง แปดนะคะแปด เจ็ด เจ็ด แปดใจกันให้แล้วกันเนาะพี่น้องเพราะว่าใจไม่ได้จับคู่ให้ ใจเสียดายแปด ห้ากับแปด หกนะคะทุกท่าน เสียดายแปด ห้า ห้า แปดกับแปด หก หก แปดเนาะทุกคนชอบคู่ไหนทุกคนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะคะ แนวทางไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะบางวันก็เข้าบางวันก็เข้าป่านะคะทุกท่าน <laughs> ชอบก็ตามกันต่อนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์ชอบและไม่ชอบนะทุกท่านสำหรับแนวทางลาวสตาร์ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุบูสุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ